วันนี้เราจะกินอะไร ป้องกันในเรื่องเบาหวานเนี่ยอย่างแรกแน่นอนว่าเราจะต้องกิน low carb ก่อนเลย good carb ด้วยนะคะ ก็คือในกลุ่มของผักผลไม้ไม่หวานเนาะมันก็จะเป็นพวกไฟเบอร์ตามธรรมชาตินี่แหละหรือว่าข้าวก็เป็นพวกข้าวกล้องผักใบเขียว พวกบรอกโคลีอะไรพวกนี้กะหล่ำอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะมีไฟเบอร์อยู่สูงใช่ไหมแล้วก็ พวกอาหารหรือน้ำหวานก็ต้องตัดออกนะเพราะพวกนั้นถือเป็น bad carb แล้วนะคะไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับให้มากิน low carb แล้วก็เป็น good carb นะอันนี้คืออย่างแรก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราคุยกันในเรื่องของเกลือแร่สำคัญนะที่จะช่วยลดความดันป้องกันเบาหวาน มีอะไรบ้างที่บอกว่าเป็นเรื่องของความดันสูงมาดู ก็ปกติเขาเอาที่เท่าไหร่อ่ะ ก่อนหน้านู้นอันเก่าเขาเอา140 90 ตอนนี้เขาลดลงมาจากเหลือ 130 85 พอ เพราะฉะนั้นใครที่ค่าความดันวัดออกมาแล้วอ่ะได้ 130 ตัวบนนะคือค่าที่หัวใจบีบตัวเนาะส่วนค่าล่างก็คือค่าที่หัวใจมันคลายตัว แล้วใครที่แบบเกินกว่านี้เข้าข่ายว่าเป็นความดันสูงโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ เราก็ต้องวัดความดันของเราอยู่ที่บ้านเราก็ตื่นมาตอนเช้า เราก็มาวัดความดันของเราโอเคไหมเอาแค่วันละครั้งพอ แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเราต้องรู้จักที่จะเลี่ยงไม่ให้มีตัวที่จะไปเร่งความดันเราให้มันสูงขึ้นน่ะ นั่นก็คือเกลือแกงที่บ้านเรา หรือว่าโซเดียมคลอไรด์ถ้าเกิดว่าเรากินโซเดียมคลอไรด์เยอะ คือปกติแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน 2,500 มิลลิกรัม แต่ว่าในคนที่จะต้องควบคุมเรื่องของความดัน เราจะลดปริมาณเกลือลงไปอีกนะ ปริมาณเกลือที่ร่างกายควรจะได้รับต่อวันนะ อยู่ที่ไม่เกิน 1,300 มิลลิกรัมก็คือลงไปอีกครึ่งหนึ่ง อย่าง 1 ช้อนชาก็มีประมาณ 5 กรัม 5 กรัมก็คือ 5,000 มิลลิกรัมเนาะ เพราะฉะนั้น 2,500 มิลลิกรัมก็ประมาณครึ่งช้อนชาเนาะใช่ไหมแล้วก็ DASH Diet เนี่ยนะก็คือเป็นรูปแบบของการกินที่บอกสัดส่วนว่าเราควรกินอาหารแต่ละประเภทเท่าไหร่ กินโปรตีนเท่าไหร่ ไขมันเท่าไหร่ รวมถึงเกลือด้วยนะคะ เขาจะเน้นว่าเกลือควรที่จะได้ไม่เกิน 1,300 มิลลิกรัม ก็คือ 1 ใน 4 ช้อนชาต่อวัน ซึ่ง DASH Diet เนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบอาหารเพื่อที่จะ stop hypertension น่ะก็คือหยุดไม่ให้เป็นความดันสูงนะคะ เพราะฉะนั้นอีกอันนึง DASH Diet ที่กำหนดไว้ก็คือว่างดเรื่องอาหารแปรรูปด้วยเพราะว่าพวกนี้มันจะใช้เกลือในปริมาณที่สูงมาก แต่ไม่ใช่ว่าเกลือที่เค็มทุกตัวจะไม่ดีต่อสุขภาพไม่ใช่ เพราะว่าเรากำลังจะพูดถึงว่ามันมีเกลืออยู่หนึ่งตัวนะที่เราสามารถที่จะหามากินเพื่อลดความดันได้จ้า นะนั่นก็คือเกลือโพแทสเซียมนะคะ ซึ่งในเกลือโพแทสเซียมเนี่ยมันมีอยู่ในพวกผักใบเขียว พวกกล้วยแล้วก็พวกแตงโม วงเล็บว่าจะต้องเป็นอาหารธรรมชาตินะจ๊ะ ทีนี้สำหรับหลาย ๆ คนที่บอกว่าเอาไปปรุงอาหารด้วยมันมีเกลือที่จะเอาไปกินได้ไหมเหมือนเกลือแกงอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเกลือโพแทสเซียมมีไหมมีนะ ก็จะเป็นโพแทสเซียมหลาย ๆ ฟอร์ม แต่ว่าถ้าเลือกได้ก็อยากจะให้เลือกเป็นโพแทสเซียมกลูโคเนตหรือว่าโพแทสเซียมที่จับกับในกลุ่มของพวกอะมิโนคีเลตทั้งหลายอ่ะมันก็จะเป็นตัวโพแทสเซียมที่มีการดูดซึมที่ดี แล้วก็ ไม่มีคลอไรด์ที่จะไปทำให้ความดันเพิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีก็คือเป็นโพแทสเซียมกลูโคเนตหรือโพแทสเซียมซิเตรตก็ยังได้ โอเค มาทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งมันมีอาหารอะไรที่ช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดป้องกันในเรื่องของเบาหวาน หรือแม้กระทั่งของอาหารเสริมอะไรบ้างเงี้ยนะคะ คือในเรื่องของเบาหวานเนี่ยต้องบอกก่อนว่านิยามของมันก็คือน้ำตาลในเลือด หรือเวลาที่เราไปเจาะก็คือ fasting blood sugar ใช่ไหม มันจะต้องมากกว่า 126 ก็จะถือว่าแบบอ๋อเป็นเบาหวานแล้ว แต่ว่าถ้าใครที่แบบเกิน100แล้วอ่ะ อันนี้ก็คือไม่โอเคแล้วเนาะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าในทาง anti aging เขาตัดที่ 90 ด้วยซ้ำถ้าเกิน100เนี่ยก็ถือว่าไม่ดีแล้วนะ ก็ควรที่จะปรับในเรื่องของไลฟ์สไตล์ได้แล้วนะจ๊ะ นอกจาก fasting blood sugar แล้วนะ เราก็ยังตรวจดูอื่นๆอีกนะคะ เวลาไปเจาะเลือด เราจะเจาะ HbA1c ถ้าเกิดว่าเป็นเบาหวานมันก็คือจะมากกว่า 6.5 ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเกิน 6 ไปแล้ว อันนี้ก็ไม่โอเคแล้วนะ มันก็คือเราจะวัด fasting blood sugar เวลาเจาะเลือดก็งดน้ำงดอาหารไปเจาะน้ำตาลในเลือดเจาะค่า HbA1c หรือบางคนเรียกว่าน้ำตาลสะสม หมอจะให้ทุกคนไปเจาะ insulin level หรือ fasting insulin นะคะก็งดน้ำงดอาหารเหมือนกันนี่แหละ ซึ่งใน insulin level เนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดว่ามันสูงเกิน 10 อันนี้ก็คือแบบไม่ค่อยโอเคเนาะถ้าเกิดเป็นในกลุ่มของนักโภชนาการในกลุ่มของ anti aging เนี่ยเราก็จะคำนวณค่านี้กันนะคะเขาเรียกว่าค่า HOMA score มันก็เอาตัวค่าผลเลือดกับค่า insulin level มาคูณกันหารด้วย 405 นะไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวบอกว่าเรามีความเสี่ยงต่อในเรื่องของเบาหวานมากน้อยแค่ไหนคือมันจะละเอียดลงไปอีกอ่ะทีนี้เรามาดูว่าวันนี้เราจะกินอะไร ป้องกันในเรื่องเบาหวานเนี่ยอย่างแรกแน่นอนว่าเราจะต้องกิน low carb ก่อนเลย good carb ด้วยนะคะ ก็คือในกลุ่มของผักผลไม้ไม่หวานเนาะมันก็จะเป็นพวกไฟเบอร์ตามธรรมชาติเนี่ยแหละหรือว่าข้าวก็เป็นพวกข้าวกล้องผักใบเขียว พวกบรอกโคลีอะไรพวกนี้กะหล่ำอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะมีไฟเบอร์อยู่สูงใช่ไหมแล้วก็ พวกอาหารหรือน้ำหวานก็ต้องตัดออกนะเพราะพวกนั้นถือเป็น bad carb แล้วนะคะไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับให้มากิน low carb แล้วก็เป็น good carb นะอันนี้คืออย่างแรก ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรไหมที่แบบจะช่วยเฉพาะเจาะจงลงไป ก็คือในกลุ่มของคนที่จะคุมน้ำตาลได้ดีนะคะ ในพวกเกลือแร่มันจะมีสารอาหารหรือว่าในกลุ่มของอาหารเสริมใดๆอะที่จะช่วยนะคะ ก็คือในกลุ่มของพวกโครเมียม โครเมียมมันจะเป็นตัวที่เอาน้ำตาลเข้าเซลล์ไปใช้ได้ดีนะคะแต่คนที่เป็นเบาหวานเนาะก็อาจจะต้องหามาทานเพิ่ม ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เวลาหมอพูดถึงเรื่องของ supplement เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอามาแทนยาไม่ใช่นะคำว่าอาหารเสริมคือมันเสริมไปพร้อมกันกับแบบวิธีการรักษาหลัก ในกลุ่มของคนที่เป็นเบาหวานควรที่จะเสริมด้วยเรื่องของวิตามิน B วิตามิน B เนี่ยเป็นวิตามินที่ช่วยในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญใน Krebs cycle คนที่เป็นเบาหวานอะวัฏจักรตัวเนี้ยนะมันจะหมุนไปได้ คือมันจะใช้วิตามิน B เปลืองมาก แต่ว่าด้วยความที่แบบมันมีภาวะดื้ออินซูลิน มันทำให้ ATP หรือพลังงานเนี่ยมันเอาไปใช้ไม่ได้ แล้วทำยังไงมันถึงจะเอาไปใช้ได้ แล้วก็ร่างกายก็ดูแบบแข็งแรงสดชื่นขึ้น มันก็ต้องทำร่วมกันหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ ทั้งในเรื่องของการลดน้ำหนัก ในเรื่องของการนอน ในเรื่องของการกิน low carb เพียงแต่กำลังจะบอกว่าอย่างวิตามินพวกนี้นะคะ เราก็ต้องเติมเข้าไป เพราะว่ามันมีการใช้สิ้นเปลืองสุดๆวิตามิน C นะควรที่จะแบบหามาเสริม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พวกเราอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะ ในกลุ่มของ alpha lipoic acid นะ หรือ ALA นะคะ มันจะเป็นตัวที่รีไซเคิลวิตามินตัวอื่นๆนะคะ มันจะเป็นตัวที่มีอิเล็กตรอนในคลังเนี่ยเยอะกว่าวิตามินซีเยอะมาก มันจะเป็นตัวเติมให้วิตามินซี เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับรีไซเคิลวิตามินซีกลับมาใช้ได้อีก เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็จะเป็นในกลุ่มของวิตามินหรืออาหารเสริมตัวที่สำคัญสำคัญในกลุ่มของคนที่แบบเป็นเบาหวานว่าอาจจะหามาเสริมนะคะ เพิ่มเข้าไปจากในเรื่องของอาหารการกินปกตินะ เพื่อที่จะทำให้แบบสดชื่น มีพลังไม่เพลียนะคะ พวกนี้มันก็จะช่วยได้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะทุกวันจันทร์อังคารศุกร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ